สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับช่องบ่าวซ่อน ชาแนลนะฮะ ดูนะ เด็กแสบนะฮะเล่นกันนะครับ เท้าก็ หายเริ่มหายดีแล้วนะครับ เอาเอา <laughs> มันเจ็บขามันเจ็บขาสู้เขามาได้เออ นี่ เอา <laughs> แล้วก็ สนุกนะฮะ ช่วยเจ๋งนะฮะกับสาวกล้วยนะฮะ โมโหกันนะครับ แล้วก็หาหมัดให้กัน เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว น่าจะ เกิดอะไรขึ้นกับน้องนะฮะเจ็บขา มาเลยมาเลยเร็ว ไปยังเลยมาเร็ว มานี่
เจ๋ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย มาเร็ว
ลงปลาเข้าเสากล้วย
มาเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วมานี่มา มาเร็วเร็วมานี่เร็ว นอนจังเลย
เจ้ากล้วย มา
คือ
ลงไปยังอ่ะนะ
ผมดินถุงข้าวนะฮะ
เจ้ากล้วย
ดื้อดื้อดื้อ
มาเลย เจ๋งมาแล้ว เร็ว
เหมือนขนุนนะครับ ตอนเด็กๆเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไหนวะคนไปไปซ้ำโซ่คนป่วยไป ไปเร็ว ไปซ้ำเลยเออ ครับ ดูนะได้ยินเสียงรถแปลกนะครับ โอ้ยมองคุณ
อย่าไปอย่าไป
ดูไอ้ตัวดื้อนะฮะ
เก่ง เก่ง ต้องเลย
อึ๊บอึ๊บอึ๊บไปแล้ว เอาเข้าไปปะแล้ว อุ้ย เข้าไปปะแล้ว อุ้ย อุ้ยนี่หูมันคือพับลงเลยนี่ฮะ ใช้มีมัดบ่อย มีเห็บบ่ หืม นี่ ต้องเหลือกเบิ่งเลยเบิ่ง เบิ่งเบิ่งอันนี้เบิ่งเบิ่งเบิ่งอันนี้ เบิ่งอุ้ย เว้ยอยากสู้เว้ย ว้าว ว้าว ดื้อนี่ ขี้ดื้ออันนี้ขี้ดื้ออันนี้ ไอ้ดื้อบ่ฮะ ไอ้ดื้ออยู่บ่ดื้อได้เลยเนี่ยเบิ่งนี่มัดนี่ เบิ่ง เอามาหยังหลายตัวแท้นี่หืม เอ้าเอ้า ไปเกี่ยวหญ้าให้งัวบ่บัดนี้ฮะ บ่หรือไปป่วนอันตัวนี้ฮะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนำหน้าแล้ว นำหน้ายายไปแล้ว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 
เจ๋งบ่ต้องมา
ไปป่วนนะครับ ไปแล้ว ผมก็เพิ่งเลิกงานมานะครับวันนี้ก็เลิกเร็วหน่อย นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านนะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ ที่ให้กำลังใจนะครับ บ่าวซ่อน ชาแนลนะฮะ ดูนะฮะ เต็มถนนนะครับ ทองทอง ทองทองทอง ดื้อนะฮะ เสียงรถนะ นับทองนับเงินไปกับ คุณป้าเสมียนนะครับ ไม่รู้ไปอะไรนะฮะ เดี๋ยวไปดูใบตาลนะ หาใบตาลนะครับ ใครมาเปิดประตูห้องน้ำ ลูกสีไว้นะครับ ตรงนี้นะฮะมีแต่ผักผลไม้นะฮะ นี่ก็หวายนะฮะที่เขานำมานะครับ ให้ไปปลูกนะฮะเขาก็ แนะนำนะครับมาปลูกที่สวนนะครับ เราก็จะได้มีหวายทานนะครับ ใครเข้ามาก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล เจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะสวัสดีครับ